ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา วิดีโอซีรีส์นี้ออกแบบมาเพื่อช่วยคุณเอาชนะอุปสรรคในชีวิต คุณกำลังเผชิญกับความเครียดความโกรธความวิตกกังวลภาวะซึมเศร้าความหงุดหงิดความล้มเหลวความกลัวความขี้เกียจหรือความเหงาอยู่หรือไม่ ด้วย หนึ่งร้อยแปด ปัญญาลับแห่งภควัทคีตาเราจะช่วยให้คุณได้รับพลังภายใน ความมั่นใจความกล้าหาญและความสงบภายในเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณด้วยการฟังเพียงวันละ สาม นาที วันนี้ในตอนที่ สาม ของซีรีส์นี้เราจะเจาะลึกความหมายของเสียงอันทรงพลังของเปลือกหอยสัง และเรียนรู้ว่าเสียงนี้สะท้อนถึงการต่อสู้ภายในที่เราทุกคนต้องเผชิญในแต่ละวันอย่างไร ในมหาภารตะการเป่าเปลือกหอยสังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การเริ่มต้นสงคราม แต่ในความเป็นจริงแล้วมันเป็นมากกว่านั้นมันเป็นสัญลักษณ์ขององค์การตื่นรู้ เมื่อจิตใจตื่นขึ้นอย่างกระทันหัน ความคิดปะทะกันและจิตวิญญาณถูกกระตุ้นให้ลงมือทำ ลองคิดเกี่ยวกับชีวิตของคุณ ทุกครั้งที่คุณเริ่มต้นสิ่งใหม่ ไม่ว่าจะเป็นโครงการความสัมพันธ์หรือความฝันคุณไม่ได้ยินเสียงแตรจากภายในหรือ ความตื่นเต้นความกลัวความหวังและความสงสัยหลอมรวมกันเป็นหนึ่ง นี่คือเปลือกหอยสังส่วนตัวของคุณ กองทัพสองกองทัพยืนประจันหน้ากันภายในตัวเรา กองทัพหนึ่งคือทุรโยธนะภายในตัวเรา ความภาคภูมิใจ ความกลัวและความลังเลอีกกองทัพหนึ่งคืออรชุนภายในตัวเรา ความกล้าหาญ ความชัดเจนและความมั่นใจ การปะทะกันนี้ไม่ใช่จุดอ่อนแต่เป็นจุดเริ่มต้นที่แท้จริงขององค์การเปลี่ยนแปลง ทุกความสงสัยกระซิบว่าถ้าฉันล้มเหลวล่ะ แต่ประกายแห่งความกล้าหาญทุกประกายจะตอบว่าถ้าฉันประสบความสำเร็จล่ะ การต่อสู้ภายในนี้คือวิถีชีวิตที่เตรียมคุณให้พร้อมสำหรับการเติบโต และเช่นเดียวกับเปลือกหอยสังแห่งกุรุเกษตร เปลือกหอยสังของคุณไม่ใช่แค่คำเตือน แต่มันคือคำเชื้อเชิญ คำเชื้อเชิญให้คุณรับผิดชอบเอาชนะความลังเลและมุ่งสู่เป้าหมายที่สูงขึ้น ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกถึงเสียงภายในนี้ อย่าวิ่งหนีจงรับรู้มันนี่คือเสียงเรียกร้องให้ลงมือทำ เป็นสัญญาณว่าคุณกำลังอยู่บนเส้นทางแห่งวิวัฒนาการ ใช่การต่อสู้ภายในได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แต่จงจำไว้ว่าเมื่อคุณเชื่อมต่อกับความกล้าหาญ ชัยชนะไม่เพียงแต่เป็นไปได้เท่านั้น แต่ยังแน่นอนอีกด้วย ดังนั้นจงตั้งใจฟังเสียงแห่งมโนธรรมของคุณ เสียงสั่งสั่งดังก้องอยู่ในตัวคุณแล้ว คุณจะตอบรับเสียงเรียกนี้หรือไม่